โอซีกลูต้ามิกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผิวขาว ผลลัพธ์ชัดเจนอันดับหนึ่งขาวออร่าหน้าใสผิวเด็ก เพื่อพิสูจน์ผลลัพธ์ผิวขาวชัดเจนอันดับหนึ่ง เราจึงทำการทดลอง โดยให้ทั้ง ห้า คนทานโอซีวันละ สอง เม็ด ทานเช้าและเย็นหลังอาหาร
จะมีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำ ผิวไม่สดใส แล้วก็รอยแดงที่เกิดจากสิวอีกด้วยค่ะ
จะเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นรอยตกกระของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเรานะอาจจะใช้เครื่องสำอางที่แบบทำร้ายผิวของเราเอง
ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะ เลยส่งผลให้ผิวหยาบกร้านค่ะ และดูแห้งทำให้ดูแบบว่าแก่ก่อนวัยค่ะ
ปัญหาผิวสำหรับผมนะฮะก็คือรูขุมขนกว้างมาก แล้วก็มีปัญหาที่หน้ามันมากเลยทำให้มีรอยจุดด่างดำเยอะมากเลย
ปัญหานะคะ ผิวดำนั่นเองค่ะดำอย่างเดียวไม่พอนะคะ ยังผิวแห้งกร้านอีกค่ะ ก็เลยอยากจะหาทางเลือกนะคะ เป็นตัวช่วยให้ผิวนั้นออร่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
โอซีกลูต้ามิกท้ารับประกันผลลัพธ์กับความเปลี่ยนแปลงภายใน สามสิบ วัน
เนยจะบอกว่าความรู้สึกที่หลังจากทานก็คือผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น กระจ่างใสมากขึ้นค่ะ
พอใช้แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ กระก็ลดน้อยลงนะคะ happy อ่ะ
ริ้วรอยเนี่ยลดลงด้วยค่ะทำให้แบบว่าส้มดูเด็กลงค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยว่ารูขุมขนบนใบหน้าเล็กลงนะฮะแล้วก็ความขาวเนี่ยก็ขาวมากขึ้นอีกด้วยนะครับ
แซ่บมากค่ะ ฟินมากเลยนะคะ ขอบอกค่ะ ตัวนี้เลย
โอซีกลูต้ามิกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผิวขาว ผลลัพธ์ชัดเจนอันดับหนึ่ง ขาวออร่า หน้าใสผิวเด็ก